เข้าเขตทุ่งหญ้า ซึ่งจะเป็นพื้นที่เปิดโล่ง
นี่ยากคือ
เราจะเข้า
ทุ่งหญ้าที่เราเห็นทั้งหมดเนี้ยเมื่อก่อนคือไร่ฝิ่น ป่าดั้งเดิมของเชียงดาวจริงเป็นป่าไอ้แบบนี้ ปิดทึบจากนี้ถึงข้างบน มันเลยไม่สามารถทำให้พืชจากข้างล่างเนี่ย อพยพขึ้นไปข้างบน หรือพืชจากข้างบนลงมาข้างล่าง ข้างบนเลยกลายเป็นพืชเฉพาะถิ่นอยู่แค่ตรงนั้น
อืม
ซึ่งพืชพวกนั้นอ่ะมันอยู่ตั้งแต่สมัยยุคน้ำแข็ง
โอ้
เอ่อย้อนหลังไปราวๆ
ยุค
สองแสนปีถึงเจ็ดหมื่นปีก่อน
ยุคแมมมอธ
นะครับ ยุคนั้นยังมีสัตว์ที่อยู่ในยุคน้ำแข็งอยู่ข้างบนนี้เยอะ
อืม
อะไรคือหลักฐานที่บอกว่ามันมี ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีทีมวิจัยจากฝรั่งเศสมาขุดค้นตามถ้ำต่างๆ เพื่อดูแหล่งที่อยู่ของมนุษย์ในยุคหิน ปรากฏว่าที่ถ้ำบ้านฟ้าสวยเนี่ย ขุดไปเจอร่องรอยของมนุษย์เนี่ยที่เคยมาพักอยู่ที่นั่น เมื่อหลายหมื่นปีก่อน
โอ้ มนุษย์ยุคหิน
เขาไม่เจอกระดูกคน แต่เจอพวกเศษกระดูกของสิ่งที่เขากิน
แต่เป็นร่องรอย อืม
อยู่ที่นั่น ที่น่าตื่นเต้นก็คือ เจอฟันกรามซี่ที่สามของหมีแพนด้า
โอ้โห
อยู่ที่นั่น
หมีแพนด้ามาอยู่ตรงนี้เลย
อันนั้นจึงมีความหมายว่าเมื่อย้อนหลังไปไปหลายหมื่นปีก่อนเนี่ย ที่นี่เคยเป็นที่อยู่ของหมีแพนด้ามาก่อน
อืม
นะครับ เราพบมันอยู่ที่ที่อยู่ที่นี่
ครับ
เชียงดาวยังมีถ้ำมาอยู่ในพื้นที่เนี่ย ไม่ต่ำกว่าสองร้อยถ้ำปัจจุบันยังสำรวจได้ไม่หมด
โอ้โห
แล้วก็บวกกับตำนานตำนานความเชื่อของคนในท้องถิ่นอีกอยู่อีกมากที่เชื่อว่าในตามถ้ำต่างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ หลายๆถ้ำก็มีไอ้ตำนานมีเรื่องเล่า มีคนที่เชื่อแล้วก็เข้าไปในถ้ำแล้วก็ไม่ได้ออกมาอีกเยอะนะครับ
ครับ
ผมเคยไปที่ถ้ำที่ฟ้าสวยเนี่ย ยังไปเจอกระดูกคนอยู่ข้างใน
โอ้โห
หมายถึงว่าเขาก็ไปแล้วมันโดนอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่อ สอบถามไปตอนนั้นก็บอกว่ามันมีคนที่สติไม่ค่อยดี
อืม
เขาเข้าไปแล้วก็ไม่ออกมาแล้วก็ไปเจอกระดูกเขาอยู่ข้างใน
อันนี้คนเดียวใช่ไหมครับ
หลง หลงถ้ำ
คนเดียวคนเดียว
หรือว่าหรือว่าหรือว่าหลายๆคนเข้าไปแล้วจะออกมาไม่ได้
เอ่อถ้ำไอ้ถ้ำไอ้ถ้ำที่มีประวัติว่าเข้าไปเข้าไปแล้วออกไม่ได้ก็คือถ่ำเชียงดาวที่อยู่ข้างอยู่ข้างล่าง
อืม อืมครับ
แต่จริงๆเชื่อว่ามันยังมีถ้ำอื่นอีกเยอะ
ถ้าว่าถ่ำเชียงดาวนี่ใช่ไหมครับที่พูดถึง
ใช่ครับ
อ๋อ
เชียงดาวที่เราเข้าไปเที่ยวอะเนาะเขาให้เข้าไปได้ประมาณรู้สึกจะประมาณสักแปดร้อยเมตร
อืม
ตรงจุดที่ไฟสิ้นสุดอยู่แค่ตรงนั้นหลังจากนั้นมาคือเขาไม่ให้ใครเข้าไปเพราะมันเคยมีคนเข้าไปแล้วหาย
ครับ อืม
เชื่อว่าข้างในลึกมาไม่ต่ำกว่าห้ากิโล
โอ้โห
นะครับมีตำนานเรื่องเล่ามากมายว่ามีของวิเศษมีทรัพย์สมบัติอะไรอยู่ข้างในเยอะคนบางคนก็จะเชื่อแล้วก็เข้าไป
ตำนานพญานาค
มีเรื่องแปลกๆอยู่ก็คือมีเรื่องเล่าว่ามีคณะหนึ่งมาจากกรุงเทพจะไปสำรวจในถ้ำก็เลยจ้างชาวบ้านแถวบ้านถ้ำบางส่วนเนี่ยเขาเข้าไปด้วยแล้วหายไปหมดเลยทั้งแก๊ง
อืม
หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือน หนึ่งก็มีหนึ่งก็มีหนึ่งในในบรรดาคนที่ถูกจ้างไปที่คนบ้านถ้ำคนอยู่อยู่อยู่คนหนึ่ง โผล่มาแล้วนั่งอยู่ที่หน้าถ้ำ ไปถามอะไรก็ตอบอะไรไม่ได้นั่งเบลอๆเออเอออยู่ ถามไปถามไปสักพักเขาจะค่อยความจำค่อยๆค่อยๆฟื้นมา เขาเล่าว่าเขาเข้าเขาเข้าไปข้างใน แล้วถูกดวงดวงดวงวิญญาณของของเจ้าสุวรรณคำแดงที่เป็นเจ้าที่เนี่ย
อืม
ก็เอาตัวเขาเขาไปเป็นทาส ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เจ้าหลวงชอบมาก ก็เลยให้ก็เลยให้โอกาสกลับมาที่บ้านเพื่อล่ำเพื่อล่ำลา พวกญาติพี่น้อง หลังจากที่เขาเล่าเนี่ยภายในประมาณ สามสี่ วันเขาก็ตาย อันนี้เป็นเรื่องเล่าของของพวกชาวพวกชาวบ้านเขา นะครับ
เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานะ
อันนั้นที่ ครับเชียงดาวมันจะมีทั้งประเด็นเรื่องของความหลากหลาย เรื่องของความเชื่อของคนในท้องถิ่น คนในท้องถิ่นค่อนข้างจะหวงดอยลูกนี้มาก เขาพยายามจะดูแลรักษามันไม่ว่าจะมีหน่วยงานอะไรเขาเข้ามาเขาก็พยายามจะช่วยกัน แต่ก็การกระแสการพัฒนามันมันก็เข้ามาเรื่อยๆมีหลายๆเรื่องบางครั้งอย่างกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ที่ที่ขึ้นมาเนี่ย เขาคือเขาก็กลัวเหมือนกันว่าเอ่อจะมาลบหลู่มาทำอะไรที่มาที่มันไม่ค่อยเหมาะสม กับในในพื้นที่ ดังนั้นในกลุ่มชาวบ้านถึงได้มีการรวมตัวกันมาแล้วพยายามจะเข้ามาทำเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
อืม
คือ พูดง่ายๆชาวบ้านชิงทำก่อนทัวร์จะมาทำ เพราะถ้าทัวร์มาทำนี่ไม่รู้จะออกมาเป็นแนวไหน
เละแน่นอน
แต่ถ้าชาวบ้านทำเขาคือว่าเพราะว่าคือหนึ่งคือมันเป็นบ้านเขาของไอ้ของเขาไง เขาจะดูแลรักษามันมากกว่า สังเกตไหมเดินขึ้นมาขยะหายากมาก
ใช่ครับ
นี่แหละนี่คือผลงานที่เขาทำกันมา โอเค
ครับ
ไปกันต่อ
ครับ
ได้เลยเราจะไป
ทุกวันนี้ก็ชาวบ้านกับอ่าพื้นที่เจ้าพื้นที่สงวนเนี่ยเขาดูแลกันช่วยดูแลกัน